วันนี้เพราะฉะนั้นไม่ว่าวันนี้คุณจะเก่งด้านไหน มีความสามารถด้านไหนเชี่ยวชาญด้านไหนก็เอาเรื่องนั้นแหละค่ะ ออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ให้คนรักคนชอบในแบบฉบับที่คุณเป็น หลังจากนั้นเมื่อคนรักคุณชอบแล้ว คุณจะขายอะไรก็ได้ คุณจะขายพริกขายน้ำปลาขายปลาร้าคุณก็ขายได้ เพราะคุณเป็นที่รู้จักนี่แหละค่ะ เราจะต้องมีตัวตนให้ชัดเจนในแบบฉบับที่เราเป็น ไม่ต้องอยู่ๆมาฉันจะต้องมาเป็นครูเป็นโค้ชไม่ใช่ว่าฉันจะมาเป็นครูสอนออนไลน์ถึงจะมีตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ คุณเป็นใครก็ได้ อย่างอีกยกตัวอย่างอย่างหนึ่งนะ มีอันนึงมีคนมาติดตามครูภัคเขาชื่อช่องว่าเชฟจ่อยอร่อยทุกเมนูเออเชฟจ่อยอร่อยทุกเมนู เชื่อไหมคะว่า เชฟจ่อยก็ออกมาทำกับข้าวนี่แหละ วันนี้ทำเมนูนั่น วันนี้ทำเมนูนี้ คนก็มารอดู เออ เชฟจ่อยวันนี้อยากทำขนมไอ้เนี่ยกินอ่ะทำไม่เป็นทำให้ดูหน่อย คนก็มานั่งเฝ้า คนสายทำกับข้าวก็มานั่งดู มานั่งนั่งดูไปดูดูมา สมมติเชฟจ่อยทำมูมอ ก็เออ วันนี้ก็เหมือนเดิมพูดไปทำกับข้าวไป เชฟจ่อยเป็นนักทำการตลาดมูมอนะเนี่ย เนี่ย เชฟจ่อยก็เอากะเพรา อ่ากะเพราของอะไรนะ น้ำซอสกะเพรามาทำเมนูให้ดูวันนี้คือมัน mix and match มันผสมผสานออกมาขายสินค้าได้หมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะมีตัวตนบนโลกออนไลน์คือหนึ่งคุณจะต้องหาเอกลักษณ์ตัวเองให้เจอว่าคุณเป็นใคร คุณจะมาสายไหน จะมาสายออกกำลังกาย จะมาสายให้ความรู้ จะมาสายให้ความรักเป็นซีรานี ปรึกษาอะไรก็ได้ หรือจะมาเป็นสายดูดวงสาย อย่างยกตัวอย่างออกิจไม่แน่ใจออกิจอยู่นี่ไหมเมื่อคืนครูภัคไปแอบดูมาสุดยอดมากนะคะ ออกิจก็เป็นสายจิตวิทยา โอ้โหนะนั่งพูดเปิดเพลงบรรเลงให้คนฟังนะ เอามาปรึกษาเรื่องปัญหาชีวิตความรัก อ่า ใครมีปัญหาอะไร โอ้ได้ใจ เห็นไหมคะ ตอนแรกออกิจจะทำช่องอีกช่องนึง ชื่อว่าออนไลน์สไตล์ออกิจ กับอีกช่องนึงคือเป็นช่องแนวจิตวิทยา เราก็เลยบอกว่าออกิจไม่ต้องแยก คุณมาสายคุณเก่งเรื่องการพูด ออกิจบอกเก่งนะจิตวิทยาก็พูดเรื่องให้ความรู้ให้กำลังใจ โอ้โหพูดแต่ละทีเคลิ้ม ใครฟังออกิจแล้วเคลิ้มบ้าง อ่ะใครฟังออกิจเคลิ้มฟังเคลิ้มหน่อยครูภัคเคลิ้มตลอดเลย คนอะไรพูดดีมากพูดดีสุดๆเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อคืนครูออกิจเขาไลฟ์สดตอนห้าทุ่มมั้งครูภัคก็ไปดูห้าทุ่มเที่ยงคืนโอ้โหคนแบบมากหน้าหลายตามาเต็มไปหมดบนโลก TikTok มานั่งฟังออกิจเขาปรึกษาเนี่ยเขาทะเลาะกับแฟนครอบครัวอันนู่นนี่นะออกิจก็ให้คำปรึกษาโอ้ได้ใจค่ะรักชอบออกิจเล่าให้ฟังว่าออกิจไลฟ์สดทุกวันหกโมงเช้ากับประมาณสี่ทุ่มครึ่งอ่าปรากฏว่าวันไหนออกิจมาไม่ทันเขาก็บอกว่าทำไมมาช้าทำไมมาสายเขารอฟังรอฟังกำลังใจดีๆก่อนไปทำงานนะก่อนไปทำงานเออชอบออกิจเคลิ้ม เอฟ ซี เลยเห็นไหมเคลิ้มเลยค่ะใช่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ เห็นไหมคะก็พอคนรักคนชอบหลังจากนั้นออกิจก็แค่บอกว่าผมทำมูมอ <laughs> รักผมชอบผมเอออยากมีรายได้ไหมอยากมีรายได้ก็มาทำมูมอกับผมเออไม่พอในมูมอผมขายหลายอย่างจะซื้ออะไรผมไหมคือมันได้หมดอะเราหาจังหวะเข้าได้หมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้หาเอกลักษณ์ตัวเองให้เจอว่าเราจะไปทิศทางไหนในแบบฉบับที่เราเป็นและเราต้องสร้างความเชี่ยวชาญนะคะให้เขารู้สึกว่าเราเชี่ยวชาญเราเป็นคนที่ เชี่ยวชาญด้านนั้นๆไม่ใช่สเปะสปะวันนี้กระโดดไปทำไอ้นั่นทีวันนี้ไอ้นี่ทีเนาะ